ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแก๊งตัดสัญญาณรีโมทรถยนต์มาก่อความปั่นป่วนที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาพิษณุโลกหรือว่า
อ๋อส่วนใหญ่เป็นโตโยต้า คือ
โลตัสโคกช้างอำเภอเมืองพิษณุโลกบ้านเราครับ
กดรีโมทแล้วมันไม่ทำงาน ก็เลยขาย
ก็ รถยนต์ของลูกค้ากว่า ยี่สิบ คันมีปัญหาไม่สามารถใช้รีโมทกดและ
มี
เปิดและปิดรถยนต์ตัวเองได้ โดยคาดว่าจะต้องมีแก๊งโจรกรรมมาปล่อยสัญญาณเพื่อตัด
ส่วนใหญ่เป็นโตโยต้าปลดล็อกไม่ได้ อ่า
สัญญาณรีโมทรถยนต์ของลูกค้า ซึ่งโดยส่วนมากแล้วจะพบว่ารถที่เป็นปัญหาคือรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าทั้งเก๋งและกระบะ
สองชั่วโมงแล้วอันนี้คือออก ออกแล้วก็ เปิดประตูนี่เปิดไม่ได้
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
แต่ยังไม่ได้ใช้กุญแจลองไขดู
เมืองพิษณุโลกพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างเทสโก้โลตัสพบว่าลูกค้าเริ่มมีปัญหาในเวลาประมาณ
มันก็จะดังแบบคันเมื่อกี้ ไขอ่ะ
สิบเก้านาฬิกาครับ บางคนออกมาจากห้างแล้วไม่สามารถใช้รีโมทกดเปิดรถยนต์ได้
อ่า
บางครั้งลองใช้กุญแจไขที่ประตูก็ปรากฏว่าสัญญาณการขโมยก็ร้องดังขึ้นอีก
อ่า
และรถที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อโตโยต้านะฮะ โดยพบว่า
อ๋อคันนี้เพิ่งมาจอด
ใน หลายๆคันใช้เวลาลอยประมาณสิบถึงยี่สิบ
เพิ่งมาจอด กดรีโมทไม่ได้
นาที เมื่อทดลองกดรีโมทอีกครั้งหนึ่งก็สามารถเปิดรถยนต์ได้และสตาร์ทรถยนต์ออกไปได้ครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบว่าสาเหตุคงจะมาจากมีแก๊งโจรกรรมมาปล่อยสัญญาณในบริเวณนี้ ซึ่งจากการเดินตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังไม่พบจุดปล่อยสัญญาณ ทางเจ้าหน้าที่ได้ ให้รปภ.ห้างเดินสังเกตการให้ครอบคลุมพื้นที่ลานจอดรถและสังเกตผู้ต้องสงสัย ขณะที่ลูกค้าอีกหลายรายครับก็เพิ่งขับรถยนต์เข้ามาจอดบริเวณดังกล่าวใหม่ๆก็พบว่ายังเจอปัญหาเหมือนกันฮะ
อ่า นี่เปิดได้
ช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง
เปิดไม่ได้
ยี่สิบนาฬิการถลูกค้าที่มาจอดใหม่ไม่สามารถกดรีโมท ปิดล็อกรถตัวเองได้เจ้าหน้าที่แนะนำให้ลูกค้าสตาร์ทรถและขยับไปจอดที่ช่องอื่นฮะเนื่องจากว่าพบว่าจุดที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ในช่อง
คนอ่า
ที่จอดรถชั้น
คนนภัส
ล็อก A ฮะสามล็อกจำนวนสามล็อกด้วยกัน
ครับ
โดยและพร้อมกับแนะนำว่าอย่าเก็บทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถ
เพราะมันเป็นหลายคันก็เป็นราคา
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างได้เข้าไปแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าที่อยู่ในห้างทราบนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถ ตรวจพบจุดปล่อยสัญญาณได้ พร้อมกับมีข้อแนะนำสำหรับผู้ใช้รถยนต์ ในช่วงนี้ควรสังเกตการล็อกรถยนต์ของตัวเองให้เรียบร้อย หลังจากกดรีโมทแล้ว ประตูล็อกได้ปกติหรือไม่ และไม่ควรเก็บทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถ พร้อมกับควรจะต้องติดตั้งอุปกรณ์กันขโมยต่างๆ ให้เพียบพร้อมครับ เอาให้แน่นหนาเลย และหากพบสิ่งผิดปกติใดๆ ให้รีบแจ้งรปภ.ของห้าง หรือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
นะ อ่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับเครื่องตัดสัญญาณนะ
เครื่องตัดสัญญาณ
อืม